สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินเอ็มนะคะ
ผมแอดมินเจนะครับ พวกเราแอดมินเพจโตโยต้าโปรดีสุดครับ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับรุ่นรถที่เราจัดโปรอยู่นะครับ ก็คือรุ่น รีโว Smart Cab สองจุดสี่ Prerunner ตัว High เกียร์ธรรมดานะครับผม ส่วนโปรโมชั่นและรายละเอียดออปชั่นของตัวรถจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองไปชมในคลิปกันเลยครับ
ก่อนที่จะพบกับโปรโมชั่นพิเศษของทางเพจเรานะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวรถคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ารถรุ่นนี้มีอะไรพิเศษให้มากับตัวรถบ้าง เริ่มจากดีไซน์ด้านหน้าก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์กระจังหน้าแบบใหม่นะครับ เป็นสีดำเงาตัดขอบด้วยโครเมียมครับ ส่วนกันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับก็จะเป็นแบบ Bi-Beam แอล อี ดี ซึ่งก็คือไฟสูงและต่ำในหลอดเดียวกันนั่นเอง ตัวไฟดีไซน์ใหม่นะครับมีมิติสวยงาม แล้วก็มาพร้อมระบบไฟสูงและต่ำอัตโนมัติ พร้อมด้วยระบบ Follow Me Home ครับ ส่วนไฟตัดหมอกนะครับดีไซน์ใหม่เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นกันนะครับผม กันชนหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะมุม สอง จุดซ้ายและขวาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นมิติโดยรวมด้านหน้าของ รีโว รุ่นนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ หล่อเท่น่าซื้อมาขับไหมครับ เครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว วี เอ็น Turbo และ Intercooler ครับ ระบบจ่ายน้ำมันก็จะเป็นแบบ Common Rail ครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูมิติด้านข้างของตัวรถกันครับผมว่าจะสวยโดดเด่นขนาดไหนครับ นี่ครับอย่างแรกเลยที่สวยเด่นสะดุดตาครับผมกับล้อแม็กทูโทนดำตัดเงานะครับผมขอบ สิบแปด นิ้วลายใหม่ ระบบเบรกก็จะเป็นหน้าดิสนะครับ พร้อมแผ่นระบายความร้อนและหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมครับ พร้อมไฟเลี้ยว ส่วนมือเปิดประตูด้านข้างนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับผม พร้อมระบบ Smart Entry นะครับ หรือระบบเปิดประตูอัจฉริยะนั่นเอง กันสาดข้างที่เราติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ ผมก็จะเป็นของแท้โตโยต้าเลยนะครับ ส่วนฟิล์มที่เราติดตั้งให้กับลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มแบบหน้าเต็มนะครับ รอบคันเลยรับประกันให้ แปด ปีนะครับ เป็นเซรามิกครับ บันไดข้างก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนตัวรถก็จะเติมน้ำมันดีเซลครับผม รองรับน้ำมัน บี สิบ และ บี ยี่สิบ ด้วยเพื่อความประหยัดคุ้มค่าลดมลพิษและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ ด้านหลังนะครับก็จะประกอบไปด้วยไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์ใหม่สวยงาม มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีกล้องมองขณะถอยหลังรถด้วยครับ เพื่อความสะดวกปลอดภัยในการขับขี่ครับ บันไดท้ายก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผม นอกจากรุ่นนี้จะมีกล้องถอยหลังให้แล้ว ก็ยังจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ ให้ สี่ จุดด้วยกันเลย กรอบป้ายก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าเรานะครับ ในส่วนของพื้นปูกระบะไลเนอร์นะครับ ที่เราติดตั้งให้ก็เป็นของแท้โตโยต้าด้วยเช่นกันนะครับ นอกจากออปชันข้างต้นแล้วนะครับ ทาง Toyota ก็ยังมีระบบความปลอดภัยต่างๆที่ใส่มาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไล่ฝ้ากระจกหลัง ระบบป้องกันล้อล็อก ระบบกระจายแรงเบรก ระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการส่ายของส่วนท้าย ระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กด้านข้างนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ Airbag เจ็ด ลูกครับผม กุญแจก็มีมาให้สองดอกด้วยกันนะครับผม เป็นกุญแจ smart key ส่วนตัวรถก็จะมีระบบป้องกันการโจรกรรมครับ พร้อมระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับออปชันภายนอกของรถรุ่นนี้ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าทุกท่านไปพบกับออปชันและดีไซน์ภายในนะครับผมว่ารถรุ่นนี้ที่เรานำมาจัดโปรนั้นภายในของเขาจะเป็นไงกันบ้างครับ เริ่มจากส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับผมมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง รับสายวางสายโทรศัพท์ และก็ปุ่มตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ตัวจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี ก็จะเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที ครับ ส่วนด้านหลังพวงมาลัยนะครับผมก็จะประกอบไปด้วยตัว cruise control นะครับหรือตัวควบคุมความเร็ว แล้วก็ด้านขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของก้านควบคุมระบบไฟนะครับเพราะว่าจะเป็นเปิดปิดไฟไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับแล้วก็ด้านซ้ายมือของผู้ขับก็จะเป็นก้านที่ควบคุมระบบปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันที่ระบบเครื่องเสียงและการเชื่อมต่อของรถรุ่นนี้นะครับ ตัวหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ตัว T-Connect ของ Toyota ด้วยนะครับ ตัวลำโพงของรถรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด หก ตำแหน่งด้วยกันครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ก็จะเป็นระบบสตาร์ทอัจฉริยะ Push Start หรือแบบปุ่มกดนะครับ ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็จะเป็นแบบอัตโนมัติพร้อมปรับทิศทางลมได้ ห้า รูปแบบครับ รุ่นที่เราจัดโปรโมชั่นนี้นะครับ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะด้วยกันนะครับ มาพร้อมโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode นะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น และ Power Mode เพื่อการขับขี่ที่สนุกเร้าใจครับ ตัวกระจกด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นแบบปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบป้องกันการหนีบด้วยครับ ในส่วนของเบาะนั่งด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบหนังและหนังสังเคราะห์สีดำครับ พร้อมปรับเลื่อนเอนแบบไฟฟ้าด้านผู้ขับด้วยครับผม ส่วนของพื้นที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็จะขึ้นลงได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นแบบ Open Cab ก็คือแคปเปิดได้นะครับ มีพื้นที่กว้างขวาง แล้วก็เราจะมีตัวเบาะหนังนะครับ ติดตั้งให้ด้วยเพื่อลูกค้าจะได้นั่งสบายยิ่งขึ้นครับ นี่ก็เป็นออปชันคร่าวๆของรถรุ่นนี้นะครับ ยังมีออปชันอื่นๆอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น cool box กระจกตัดลดแสง central lock แบบ speed lock อุปกรณ์เชื่อมต่อไฟฟ้าสองตำแหน่ง จุดเชื่อมต่อ ยู เอส บี และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณลูกค้าสำหรับรุ่นรถที่ทางเพจเราจัดทำโปรโมชั่นอยู่นะครับออปชั่นน่าสนใจกันบ้างไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของโปรโมชั่นที่ทางเพจจัดแบบลดกระหน่ำ summer sale เลยว่าจะถูกใจคุณลูกค้าด้วยหรือเปล่า บอกไว้ก่อนนะครับว่าโปรนี้มีจำนวนจำกัดแค่ห้าคันสุดท้ายนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับโปรโมชั่นของทางเพจเราเลยครับ
สำหรับรายละเอียดของโปรโมชั่นพิเศษที่ทางเพจเราจัดทำอยู่นะครับ ก็คือเพจเราจะทำแบบสำเร็จให้ลูกค้าเลือกเลย หก แบบด้วยกันนะครับ ลูกค้าสามารถดูได้เลยว่าดาวน์ไหวที่เท่าไหร่แล้วก็ผ่อนไหวที่เท่าไหร่นะครับ เริ่มตั้งแต่วันรับรถจ่าย สองพัน บาทนะครับ ใช่แล้ว สองพัน บาทนั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญ สองพัน บาทนี้ได้คืนด้วยนะครับ ค่างวดไม่แพง หรือลูกค้าจะผ่อนเริ่ม แปดพัน นิดๆก็มีให้เลือกนะครับ โปรที่ทำกันก็ไม่ตายตัวนะครับ ลูกค้าสามารถเพิ่มงบได้ถ้าอยากให้ค่างวดถูกลงอีกนะครับ แล้วก็แต่ละโปรบอกเลยว่าของจัดเต็มแน่นอนครับ คุ้มค่ามากสำหรับ รีโว สองจุดสี่ Prerunner ตัว High เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกที่เราจัดทำอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสอบถามแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นนะคะ สามารถทักมาได้ที่ทางเพจเราเลยนะคะ ชื่อเพจ โตโยต้าโปรดีสุดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ